ดราม่าแม่สิตางกับตำนานส้มหยุด หยุด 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 หยุดเฮ้ย หยุด สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเมื่อมีคลิปใหม่หรือเรื่องราวข่าวอะไรอัปเดตคุณจะได้ไม่พลาดนะครับและก็ไม่ตกข่าวและก็จะได้คุยกับเขารู้เรื่องด้วยนะครับผมอันนี้คุณ <laughs> แล้วก็ไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยครับดราม่าสิตางตำนานส้มหยุด หยุด สำหรับสิตางนะครับที่เรารู้จักกันดีตอนนี้นะครับบอกเลยว่าดังมากๆทั้งคลิปทั้งการ cover เสียงของเขานะครับบอกเลยว่าสมกับเป็นตัวแม่จริงๆครับสำหรับแม่สิตางครับคือแม่สิตางเตรียมลุยนะครับโบสถ์วัดหนองเต่าดูภาพตำนานส้มหยุดหลังเกิดดราม่าล่าสุดศิลปินผู้เขียนภาพเผยว่าสิตางจะมาวัดโดยผู้สื่อข่าวนะครับได้รายงานว่าจากกรณีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่โบสถ์วัดหนองเต่าหลวงปู่ทิมดำทิมขาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งศิลปินผู้เขียนภาพได้ใส่แนวคิดร่วมสมัยซึ่งปรากฏภาพของสิตางบัวทองกับตำนานส้มหยุดเอาไว้ในภาพต่อมาวานนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานีนะครับเข้ามาตรวจสอบพร้อมกับแนะนำให้ศิลปินแก้ไขเปลี่ยนภาพจากก้มหน้าชี้ผลส้มเป็นเงยหน้ายกมือพนมไหว้เจ้าอาวาสนะครับก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่ลบภาพนี้นะครับแต่จะเปลี่ยนหรือแก้ไขไหมก็ต้องรอดูเลยสำหรับเรื่องราวของตำนานส้มหยุดครับซึ่งตอนนี้ไปขึ้นฝาผนังวัดแล้วนะครับโอ้บอกเลยว่าดังมากๆครับไม่ดังจริงเนี่ยไม่ได้ขึ้นฝาโบสถ์นะ <laughs> อ่ะแล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับกอล์ฟ พิชญะครับลองแต่งคอสเพลย์เป็น Cloud พระเอกในเกมดัง Final Fantasy นะครับเล่นใหญ่มากๆนะครับแต่งเป็นคอสเพลย์ Cloud พระเอกในเกม Final Fantasy ภาครีเมคนะครับเป็นพ่อหนุ่มที่ทำอะไรก็ทุ่มสุดตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับกอล์ฟ พิชญะนะครับที่ล่าสุดนะครับนึกสนุกลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นการ์ตูนดังหลังได้รับเสียงโหวตจากเว็บเพจการ์ตูนชื่อดังว่าดาราคนไหนคล้ายกับ character กับหนุ่มการ์ตูนที่หลายคนชื่นชอบในเรื่องแฟนตาซี 7 ซึ่งหนุ่มกอล์ฟนะครับถูกโหวตคล้าย character Cloud กอล์ฟเลยมันมือจัดใหญ่ลงทุนหาชุดแต่งตัวแต่งหน้าเองทั้งสวมวิกสีทองและถือดาบอันใหญ่ให้สมที่แฟนๆการ์ตูนนะครับโหวตให้เขาหน้าคล้ายมากที่สุดเรียกว่าจัดมาให้ดูกันแบบเป๊ะๆชัดเลยทีเดียวกอล์ฟก็ได้บอกว่า feedback ดีครับหลายคนบอกว่าเหมือน Cloud เหมือนตั้งแต่สมัยเด็กที่ทำทรงกอล์ฟไม้แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ชี้ทางให้กอล์ฟได้ทำอะไรสนุกๆกะจะไปชวนไม้มาลองแต่งตามคอมเมนต์ที่เขาส่งมาว่าอยากเป็นอะไรยังไงก็รอชมนะครับส่วนใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของคุณกอล์ฟ พิชญะนะครับผมแล้วก็ไปกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับกับพจมาน สว่างคาตาเข้าฉายแล้ววันนี้ ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็คือโรงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้เปิดให้เข้าชมได้แล้ว ใครที่ไปชมนะครับก็อย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะครับผม แล้วไปที่แฮชแท็กอันดับ 2 ในมาแรงสำหรับ TWICE More and More MV ครับผม ซึ่ง MV นี้นะครับมียอดชมกว่า 30 ล้านวิวไปแล้วนะครับ และไปที่ gameplay trailer ครับสำหรับเกม VALORANT ครับ น่าเล่นจริงๆ บอกเลยว่าตอนนี้ออฟฟิศกำลังจะติดกันงอมแงมแล้วแหละ <laughs> ผมไปป้ายยาไว้แล้วก็ไปที่ซิงเกิลใหม่ล่าสุด Official MV จาก RachYO โฮโฮนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าเพื่อนกันมันดีแล้ว แล้วไปที่ช่องของ My Mate เนี่ยนะครับ ปล่อยคลิปเขาเกือบตายคายิมลดอ้วนระเบิดไขมัน EP 4 ก็คือคลิปนี้นะครับ คือการแข่งขันลดอ้วนระเบิดไขมันนะครับที่เขาได้จัดขึ้น และบอกเลยว่าในคลิปนี้มีคนแบบเป็นลมด้วย ก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้นะครับ ได้ที่ช่องของ My Mate และก็อย่าลืม Subscribe ช่องเขาไว้ด้วยนะครับผม และนี่ก็คือช่วงข่าวดีนะครับ แล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับ กับ Thaiflix ครับสู้ Netflix ดันไทยผู้นำดิจิทัลในภูมิภาคผุดไอเดีย Thaiflix สู้ Netflix ครับรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลนะครับเปิดไอเดียสร้างแพลตฟอร์มไทย Thaiflix สู้ Netflix หวังดันให้คนไทยนะครับเป็นผู้นำโลกดิจิทัลในภูมิภาคครับโดยได้บอกว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีแพลตฟอร์มของคนไทยทั้งโซเชียลมีเดียและบริการทางออนไลน์ต่างๆ เราต้องไปใช้จากแพลตฟอร์มของต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ทำให้เม็ดเงินจากอุตสาหกรรมโฆษณาหรือการค้าขายของออนไลน์ก็ไหลไปต่างประเทศหมดด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับกล่าวถึงแนวคิดของเขานะครับที่จะสร้างแพลตฟอร์มไทยขึ้นมาแข่งขันกับแพลตฟอร์มต่างประเทศที่คนไทยนี้นิยมใช้อยู่นะครับในระหว่างการประชุมทางไกล Low Vision Forum Living with COVID-19 ตอน How to Empower Digital Citizenship in COVID-19 Era ที่จัดโดยสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเป็นแนวคิดใหม่เป็นครั้งแรกในที่ประชุมแห่งนี้นะครับสร้างช่องทางการสร้างคอนเทนต์ไปสู่ต่างประเทศโดยยกตัวอย่างว่าเมื่อมี Netflix ได้ก็สามารถทำให้มีช่องทางในลักษณะเปรียบเทียบเป็น Thaiflix ได้เช่นกันเพราะที่ผ่านมาแพลตฟอร์มขายคอนเทนต์จากต่างประเทศซื้อคอนเทนต์ของเราไปในราคาที่จ่ายแค่ครึ่งเดียวแต่สามารถนำไปฉายในประเทศอื่นๆได้ก็ลองสังเกตดูง่ายครับตอนนี้ใน Netflix นะครับจะมีภาพยนตร์ไทยเนี่ยเยอะมากรวมไปถึงซีรีส์แบบ original ของ Netflix นะครับที่ตอนนี้มีทั้งภาคไทยด้วยอย่างเรื่อง Snowpiercer ครับที่ตอนนี้เข้าฉายที่ Netflix แล้วก็มีภาคไทยด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ออกมาแค่3ตอนแต่บอกเลยว่าสนุกและมันมากและนี่ก็คือเรื่องของ Thaiflix เตรียมสู้ Netflix ครับผมก็ต้องรอติดตามชมต่อไปเลยว่าอนาคตเนี่ยจะมี Thaiflix ไหม แต่ชื่อมันแปลกๆนะ Thaiflix และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับและคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆก่อนใครครับผมและจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องกันนะครับผม ดราม่าแม่สิตางกับตำนานส้มหยุด หยุด หยุด อันนี้อะไรวะส้มหยุด หยุด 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 อันนี้มึงโยนแล้วมาให้กิ้งมาโธ่ กิ้งมาสิวะ โอ้ยทำสมาธิก่อน หยุด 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 หยุดไม่หยุดเว้ยไม่หยุดเฮ้ย เฮ้ยหยุด